clap your h a n d five times one two one two three make a long round the er. i c k t c k t บ c k take your shoulder ตึ n ตึง n ึงต n งตึ n แล a ไ a ้ละไฟ i า e ฮ่าฮ่ ha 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 hello everyone how are you today I'm fine thank you I'm fine too โอเคค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆว,วันนี้นะคะพบกับคุณครูทิพย์อีกแล้วนะคะนะในภาษาอังกฤษ B E S L กันนะคะก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนกันนะคะเด็กๆคุณครูทิพย์ขอทบทวนการทักทายหน่อยนะคะเด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ Are you ready Yes What is your first name What is your last name? What is your nickname? How old are you? Why do you live? What is your father's name? What is your mother's name? What is your nickname? What food do you go to? What grade are you in? What is your teacher's name? Okay, c l a your h a n d for yourself. เก่งมากค่ะเด็กๆนะคะ โอเคนะเด็กๆตอบคำถามผู้ทิพย์หรือยังนะคะบทสนทนาเมื่อกี้นะคะเอาโอเคออเด็กๆออกเสียงด้วยนะแล้วตอบคำถามด้วยนะคะโอเคนะคะแล้วเราเข้าสูบรเรียนกันเด็กๆพร้อมกันหรือยังคะพร้อมแนละ้วไปกันเลยค่ะโอเค count the number one two twenty one two Three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen.

days of the week sunday วันอาทิตย์ monday วันจันทร์ tuesday วันอังคาร wednesday วันพุธ thursday วันพฤหัสบดี friday วันศุกร์ Saturday วันเสาร์โอเค Sunday วันอะไรคะอย่ามาค่ะ Monday วันอะไรคะเด็กๆเยี่ยมเลย Tuesday วันอะไรนะ เก่งมากค่ะ Wednesday วันอะไรคะ Excellent Thursday วันอะไรคะ Very good Friday วันอะไรคะ Good job Saturday วันอะไรคะ l e n น very good c a u r y hand fry o o u r s e l f เยี่ยมยอดเลยนะคะเด็กๆนะคะโอเคนะคะเด็กๆคงจะตอบได้ทุกคนนะคะโอเคฉะนั้นครูทิปนะคะพอ,อะให้เด็กๆทบทวนดูคลิปบ่อยๆนะคะเด็กๆก,ก็จะเก่งและจะคล่องขึ้นนะคะการพูดทักทายออกเสียงภาษาอังกฤษนะคะสำหรับวันนี้นะคะอ้าว หมดเวลาแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะบ๊ายบายสติเดน